สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MonnyLife Channel นะคะ ใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้แน่นอนวันนี้เราจะพาทุกคนไปมหาลัยกันเราจะไป Vlog One Day ในมหาลัย ก็เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายในมหาลัยมานานมาก เนื่องจากเราเรียนออนไลน์มาตลอดเนาะก็มอเปิดได้ 7 สัปดาห์แล้ว แต่ว่าวิชาที่มอนนี่ไปเรียนวันนี้คือวันแรก คือ 7 สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์เลย ก็มีการสอบได้คะแนนเรียบร้อย แต่ไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์ก็คือวันนี้เราจะไปเจออาจารย์ครั้งแรก แล้วก็วันนี้ มอนนี่ไม่มีเพื่อนเลย คือด้วยความที่แบบว่าเทอม2ไม่ใช่ดิปี2มันแยก minor แล้วก็คือวิชาโท วิชาโทไม่ใช่ปริญญาโทนะคะ คือวิชารองจากวิชาเอกของเราก็คือมอนนี่ไม่ได้เลือกเหมือนเพื่อน ก็เลยไปเจอสังคมใหม่ ก็ไปดูกันว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ไปดูสภาพบรรยากาศชีวิตจริงในมหาลัยช่วงโควิดมันจะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้มอนนี่ก็มาถึงมหาลัยแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงมอนนี่มีเรียนเที่ยงก็เลยจะพาทุกคนไปกินข้าวก่อน ไม่ใช่พาทุกคนดิพาตัวมอนนี่เองไปกินข้าว ก็เลยรอรถรางแล้วก็จะไปกินข้าวที่ somewhere <laughs> แต่ว่าจะเป็นที่ที่เราไม่เคยไปกินเอาเสียงรถเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น โอเค ทุกคนมอนนี่เปลี่ยนใจไม่รอรถรางแล้วเดินเอาดีกว่าเพราะว่าเราจะมากินข้าวที่ ตึกอะไรวะตึกการบิน ตึกบริหารตึกไม่ใช่ ตึกท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นแบบว่า ร้านอาหารอะที่เป็นของนักศึกษา ซึ่งเราจะมากินที่นี่เพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้แบบมีความอยากกินแบบหรูหราหมาเห่านิดนึง <laughs> เป็น บียู Restaurant นะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้ว แล้วก็ต้องเข้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน บียู Restaurant แล้วก็จะเป็นนักศึกษาที่เขาแบบบริการทำต่างๆ นานา ก็คือได้เรียนแล้วก็ปฏิบัติจริง แล้วก็เราก็มาสนับสนุนนะคะของมกรุงเทพเราเอง ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า แต่วันนี้จะพยายามตะโกนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมากินแบบว่าเป็นคอร์ส ก็จะมีแบบ starter แล้วก็บาลาบาเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เรา เดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะได้กินอะไร เป็นอีกวันที่นั่งกินข้าวคนเดียวนะคะ เหงาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเครอกินอาหารค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็มาเสิร์ฟเป็น starter แล้ว เนื่องจากเราโพสต์ story ว่าเราเหงา ก็เลยมีน้องมาหาเรา เราก็เลยจะให้น้องถ่ายคลิปให้เราโชคดีมากเลย อันนี้คือเมนูสุดท้ายแล้วก็คือของหวานนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าตึกท่องเที่ยวนะคะ เรากำลังรอรถรางอยู่ แล้วก็กำลังจะเลทด้วย เนื่องจากเรากินเพลินมาก โอเค ไปเจอกันที่ห้องเรียนไม่มีเพื่อนเลย Hello ทุกคนตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วเนื่องจาก เมื่อตะกี้มาแล้วก็เรียนเลย แล้วก็ตอนนี้จะทันรถรางไหมก็คือเดินไปด้วยพูดไปด้วย ก็คืออาจจะคือมหาลัยเขาให้เลือกเรียนออนไลน์ แล้วก็เรียนในมอ ซึ่งเข้าไปก็คือนั่งเรียนกับอาจารย์ 2-3 คน <laughs> เพราะว่าเพื่อน เลือกที่จะเรียนทุกคนขอขึ้นรถรางแบบ Hello ทุกคนตอนนี้วันนี้ก็มาอีกตึกหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องใส่แมสตลอดเวลานะ เพราะว่า ก็ระวังไว้ แล้วก็ตอนเรียนก็คือห้ามกินน้ำห้ามถอดเลย แล้วก็ตอนนี้มาเรียนอีกตึกหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ไปเรียนคือไปถึงก็เรียนเลย ไม่มีเวลาได้ถ่าย แล้วก็บรรยากาศก็เหมือนทุกคนเห็นนะคะ <laughs> ไม่มีใครมาเรียนที่มอเลย เพราะว่าทางมหาลัยเขาให้เลือกเรียนออนไลน์ แล้วก็ เรียนในมอ ซึ่งคนส่วนมากก็คือไม่ได้มา เราก็คือนอกจากไม่มีเพื่อนแล้ว ก็คือไม่สามารถหาเพื่อนใหม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าวิชาต่อไปเราจะมีคนมาเรียนด้วยไหม ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไป ตึกนี้ไม่มีลิฟต์นะคะ เป็นตึกที่มอนนี่เองก็คือไม่เคยมาเรียน ทุกคนได้ยินไหมใช่ไหม เพราะว่าใส่แมสไม่รู้ตะโกนดังหรือเปล่า นี่ ตอนนี้เดินขึ้นมาประมาณชั้นที่3ทุกคนเหมือนมอนนี่จะหลงทิศทางของห้อง <laughs> เพราะไม่เคยมาเรียนตึกนี้ เมื่อตะกี้อาจารย์ก็เลยบอก แล้วเราก็กำลังเดินหาห้องเรียนอยู่ ซึ่งเรียนแบบต่อๆกันเลย เราก็ต้องรีบนิดนึง ตอนนี้จะเลทแล้ว ต้องวิ่งนะทุกคน เดี๋ยว เจอกัน <laughs> วิ่งก่อน ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ทุกคน ตอนนี้เราก็คือเข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะ เป็นห้องเรียน วิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆเรานะคะ ท่าดาคนข้างๆสวัสดีค่ะอาจารย์ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้ว นั่นแหละคือชีวิตจริงของการเรียนคนเดียว ในมหาลัยนะคะ ซึ่งเราเหงามาก เราก็เลยให้เพื่อนมาหานะคะ
ก็คือกลับห้องแล้วโดนลากออกมาอีก
ไม่ได้เรียนด้วยกันนะคะ
เออ นั่นแหละตอนโรงเรียนไม่ลงด้วยนะคะ อินดี้
อย่าเถอะเราก็มีความแบบ positive ว่าโรงเรียนคนเดียวได้สังคมใหม่ ไงจ๊ะ เรียนคนเดียวจริงๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไม่รู้คลิปจะเป็นยังไงก็ประมาณนั้นคือชีวิตมหาลัยของเรา ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ MonnyLife Channel นะคะ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย